สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทนลงทุนทองครับ บ่ายวันพุธเช่นเคยครับ ถ้าผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับ วันนี้ผมก็ทำหน้าที่เช่นเคยครับ มาวิเคราะห์ในส่วนของภาพรวมทิศทางราคาทองช่วงบ่ายประจำวันพุธนะครับ เราจะเห็นว่านะครับตลอดช่วงเช้าช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ราคาทองนะครับก็มีทิศทางที่ปรับตัวย่อลงต่อเนื่องเลยนะครับ เนื่องจากตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่สามารถปรับยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ภาพรวมนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังนะครับติดตามกันได้เลยครับผมก็จะมีในส่วนของวิเคราะห์ นะครับข่าวสารราคาทองนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าติดตามนะครับ และรวมไปถึงในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนค่ำคืนนี้นะครับ พลาดไม่ได้ครับ มาเริ่มในส่วนของราคาทองคำล่าสุดนะครับ ตอนนี้อ้างอิงเวลาบ่าย สามโมงห้านาทีนะครับ ราคาทองคำแท่งนะครับ อ้างอิงราคาทองคำสมาคมค้าทองคำนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า ครับ ตอนนี้รับคืนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ครับ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ในส่วนของทองรูปพรรณครับ เก้าสิบหกจุดห้า ครับ ฐานภาษีอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าสอง ครับ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายก็มีการปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับ เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับผมนะฮะ เรามาต่อกันในส่วนของราคาทองคำ Ausiris กันบ้างครับ ราคาทองคำ Ausiris ครับ ตอนนี้นะครับ อ้างอิงเวลาบ่าย สามโมงห้านาทีเช่นกันครับ ราคารับคืนนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาเปลี่ยนแปลงนะครับ ลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตอนนี้อ้างอิงในส่วนของ Gold Spot นะครับ ที่ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะครับ ก็ภาคบ่ายนะครับ ก็ยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้นะครับ ทองเลยเลือกที่จะปรับตัวลงมาก่อนนะครับ เรามาต่อกันในส่วนของภาพรวมข่าวสารราคาทองกันบ้างครับ มากดติดในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนะครับก็ปิดลบประมาณ สิบ ดอลลาร์นะครับ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์นะครับ โดยราคาทองคำนะครับได้รับแรงกดดันจากแรงเทขายทำกำไรนะครับของบรรดานักลงทุนนี่แหละนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ราคาทองนะครับปรับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ การขึ้นไปสูงๆขนาดนี้ครับแน่นอนครับก็ต้องมีการเทขายทำกำไรบ้างนะครับผมนะฮะและอีกปัจจัยหนึ่งครับก็เป็นปัจจัยที่ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับปรับตัวขึ้นนะครับ หลังอเมริกาเองนะครับเข้าไปแบนในส่วนของธนาคาร กลางในรัสเซียนะครับเพื่อตอบโต้นะครับในการลุกรานยูเครนนะครับผมนะครับปัจจัยในส่วนของข่าวสงครามในยูเครนนะครับก็ยังเป็นข่าวสารที่จะต้องโฟกัสเป็นหลักในช่วงนี้นะครับผมนะถ้าถ้าหากมีความทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้อาจจะส่งผลหรือหนุนทองให้ปรับตัวสูงขึ้นอีกระลอกหนึ่งก็ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีข้อตกลงนะครับหรือ เริ่มผ่อนคลายลงเนี่ยเราอาจจะเห็นราคาทองคำนะครับปรับตัวลงมาอีกระลอกหนึ่งระลอกใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะช่วงนี้ต้องติดตามในส่วนของข่าวนี้ข่าวสารนี้เป็นหลักนะครับ ขออภัยครับเรามาต่อกันในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญค่ำคืนนี้กันก่อนนะครับว่ามีตัวเลขสำคัญอะไรบ้างที่เกี่ยวกับตลาดทองนะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม นะครับวันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับผมมาต่อกันในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับใครเป็นสายลงทุนนะครับเทรดทองคำแท่งนะครับต้องดูนะครับ โดยส่วนของการภาพรวมของการคาดการณ์นะครับถ้ามองโดยเทรนด์ใหญ่แล้วเนี่ยราคาทองนะครับปัจจุบันก็แตะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับหากเราย้อนดูไปภาพรวม ห้า ปีย้อนหลังนะครับภาพรวมใหญ่ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ trading economics dot com นะครับเขากล่าวไว้ว่านะครับเราอาจจะเห็นทองคำนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เหรียญอีกครั้งนะครับในไตรมาสนี้นะครับและอาจจะเห็นราคาทองนะครับภายในปีนี้ครับต่ำสุดอยู่ประมาณไม่ใช่ต่ำสุดครับเราอาจจะเห็นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญนะครับในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ นะถ้าเราดูนะครับ อันนี้ภาพรวม สิบ year นะครับเราก็จะเห็นว่า ราคาทองครับขึ้นมาตลอดนะครับตลอดระยะเวลา ห้า ปีนะครับมาดูในส่วนของราคาทองล่าสุดกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับช่วงบ่ายครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญช่วงบ่ายสามโมงนะครับภาพรวมราคาทองครับยังไม่สามารถปรับยืนขึ้นไปเหนืออ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ชัดๆครับยังไม่สามารถยืนไปที่บริเวณเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้อีกครั้งนะครับ แม้แต่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญก็ยังเบรกไม่ได้ครับตรงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับเป็นโซน supply zone นะครับหากไม่ผ่านนะครับโอกาสที่ทองจะปรับมาเข้าสู่แนวรับนะครับมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับเราดูจากไหนครับเรามาดูในส่วนของ Bollinger Band นะครับณขณะนี้นะครับเราจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินครับตัวกราฟแท่งเทียนนะครับชนในส่วนของเส้น upper band นะครับเส้นบนเนาะนะครับผมนะฮะตรงนี้เองนะครับโอกาสที่จะมีแรงเทขายทำกำไรก็มีโอกาสสูงนะครับอาจจะทำให้กราฟแท่งเทียนนะครับปรับราคาลงมาโซนแนวรับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญหรือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับเพื่อพักมานะครับเพื่อให้อยู่บริเวณเส้นแนวรับตรงเส้น middle band เส้นสีส้มตรงนี้เนาะนะครับ โอกาสมีไหมฮะเรามาดูในส่วนของ อาร์ เอส ไอ indicator เช่นกันครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะ เห็นไหมฮะ ก็เข้าสู่เขต overbought นะครับ overbought ก็คือเขตที่มี แรงซื้อสะสมสูงนะครับก็ซึ่งก็อาจจะทำให้ราคาทองนะครับมีแรงเทขายทำกำไรตามมานะครับผม นะครับตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ นะฮะซื้อก็ต้องพับมือไว้ก่อนเนาะส่วนใหญ่ตอนนี้ช่วงนี้นักลงทุนก็จะ เน้นขายมากกว่าเพราะว่าตัวกราฟแท่งเทียนครับยังไม่สามารถเบรก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ก็ยังเป็น supply zone ที่น่าขายนะครับขายก่อนแล้วค่อยมารอซื้อนะครับ มาดูในส่วนของ indicator อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ดูนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Ichimoku Cloud นะครับผมนะครับตัวนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของภาพรวมแล้วเนี่ยนะฮะเรายังเห็นว่ากราฟแท่งเทียนนะครับยังปรับอยู่เหนือก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับ ตรงนี้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ครับที่กราฟแท่งเทียนนะครับปรับอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆดังกล่าวนี้นะนะครับเราจะเล่นฝั่ง buy นะครับผมนะฮะนั่นหมายความว่าเมื่อกราฟแท่งเทียนย่อลงมา test ตรงกลุ่มก้อนเมฆนี้เราก็จะเข้าไปรับนะครับเพื่อเก็งกำไรฝั่งซื้อนะครับฝั่งนี้ฝั่งซื้อจะได้เปรียบกว่านะครับผม นะครับสำหรับใครตรงนี้ครับใครขายไปแล้วก็รอซื้อได้ตรงบริเวณกลุ่มแนวรับกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้นะบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญเช่นกันครับส่วนราคาทองนะครับมันจะมองหลุดหรือมองปรับตัวลงชัดเจนเนี่ยก็ต่อเมื่อเขาหลุด ลงมาต่ำกว่ากลุ่มก้อนเมฆตัวนี้ครับผม นะฮะหลุดอย่าให้หลุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญแล้วกันนะฮะ ยิ่งถ้าแทงทะลุลงมาตรงนี้เราจะสลับเป็นหน้า sell ละนะครับผม เล่นตลาดฝั่ง sell นะครับเราสามารถย้อนดูได้ครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากราฟแท่งเทียนอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆนะโซนนี้เห็นไหมฮะ ฝั่ง buy ก็ยังได้เปรียบครับ เด้งไปแล้วก็มาย่อซื้อย่อซื้อนะครับผมหลุดก้อนเมฆไปเราเล่นฝั่งไหนครับเราเล่นฝั่ง sell นะครับผมนะฮะ sell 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 แล้วค่อย buy นะครับผมนะฮะเมื่อไหร่ที่เด้ง sell อีกไม่ buy แต่ว่าเมื่อทะลุก้อนเมฆกลับฝั่งไปเล่นฝั่ง buy นะครับก็ได้กำไรตลอดนะครับผม นะฉะนั้นช่วงนี้ครับฝั่ง buy ยังได้เปรียบตลาดนะครับ รอย่อนิดนึงนะครับ ฝั่ง sell ก็เป็น sell ระยะสั้นนะครับก็มีจุด stop loss นิดหนึ่งนะที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญนะครับฝั่ง buy เช่นกันครับ buy ได้แต่ว่ามีจุด stop loss ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญ stop loss หมายถึงอะไรเมื่อราคาหลุดโซน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญเราต้องตัดขาดทุนนะครับแล้วสลับเป็นหน้า sell แทนนะครับ เรามาดูในส่วนของ ภาพรวมสถิตินะครับในช่วงประมาณเดือน ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับจากสถิตินะครับก็อย่างที่บอกครับผมที่เคยบรรยายในคลิปวันเสาร์นะครับผมนะฮะ ประมาณช่วงปลายปลายเดือนกุมภาถึงต้นมีนานะครับเราจะอาจจะเห็นราคาทองนะครับปรับตัว ลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากเป็นขาขึ้นนะครับตลอดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งมันจะเป็นข้อมูลอ้างอิงเดิมๆซ้ำๆนะครับเป็นข้อมูลย้อนหลังไปเลยห้าปีนะครับซึ่งจะมีพฤติกรรมการเคลื่อนไหวที่มีรูปแบบคล้ายคลึงกันนะครับผมนะฮะถ้าเราเอาสถิติในแง่ตัวนั้นมาอ้างอิงนะครับเราก็จะสามารถคาดการณ์ได้ว่า ไม่แน่นะครับปีนี้นะครับผมในช่วงเดือนมีนาคมนะครับราคาทองจะปรับ มาให้เราซื้อถูกได้อีกครั้งนะครับผมนะฮะ โดยจะเริ่มจะชะลอแรงซื้อในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์นะครับ อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ยังอยู่ในส่วนของที่ เราต้องโฟกัสในส่วนของข่าวยูเครนเนาะ ซึ่งมันเป็นปัจจัยหลักนะครับในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาย้อนดูนะครับนิดหนึ่งนะครับเผื่อใครสนใจในส่วนของภาพรวมทางสถิตินะครับ ก็มีบรรยายเต็มๆในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ นี้ผมย้อนดูให้นิดนึงนะครับน้ำจิ้มนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นแหละนั่นแหละฮะประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับราคาทองก็ เริ่มปรับตัวลงนะครับผมนะฮะเริ่มเริ่มแผ่วๆนะครับผมไม่แน่ครับครั้งนี้อาจจะแผ่วก็ได้นะปลายเดือนนะครับผม แล้วมันลงลึกอีกทีนะครับประมาณช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับซึ่งกลางเดือนมีนาเนี้ยมันจะตรงบังเอิญตรงกับวันที่เฟดนะครับมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับผมถ้าข่าวนี้เล่นตลาดจริงนะครับเราอาจจะเห็นราคาทองทำจุดต่ำสุดในช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับผม นะครับ ก็วางแผนเอาไว้ครับตอนนี้นะครับกราฟแท่งเทียนนะครับสูงเสียดฟ้าเลยนะครับผม นะฮะ ภาพรวมนะครับก็จะเป็นเหมือนแท่งเทียนก่อนๆนั่นแหละฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ เหมือนกันครับเดี๋ยวไฮไลท์ให้ดูครับ ตรงนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นได้เดี๋ยวก็โดนทุบได้เช่นกันครับต้องรอนะสำหรับใครที่ฝั่งซื้อมาเรามาโฟกัสกันที่ในส่วนของแนวรับแนวต้านกันบ้างดีกว่านะครับผม แนวรับแนวต้านที่แนวรับต่างๆราคาไทยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่จะรอซื้อทองคำแท่งนะครับรอราคาถูกๆนะ ผมก็คำนวณมาให้แล้วว่าแนวรับต่างๆเนี่ยราคาไทยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะสะดวกสำหรับใครที่จะรอตั้งซื้อราคาทองคำแท่งผ่านแอปพลิเคชัน Ausiris นะครับ เบื้องต้นนะภาพรวม spot ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะครับ ผม ตีเป็นแนวต้านไว้ก่อนเนาะสำหรับใครที่มีของแล้วรอขายนะครับตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญนะครับราคาไทยจะถูกคำนวณอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทนะครับผมตรงนี้อ้างอิงเรทบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดสามสาม นะครับผม นะฮะมาต่อกันในส่วนของแนวต้านที่สองครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญครับราคาไทยจะอยู่ที่ประมาณ สองเก้าหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ถ้าเบรกโซนนี้ไปได้ครับเราก็อาจจะเห็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เหรียญครับราคาไทยอยู่ที่ สองพันเก้าพันสี่ร้อย นะครับผม เบรกโซนนี้ยังไม่ผ่านนะ หนึ่งเก้าศูนย์สาม หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นี่ตรงเนี้ย โซนไม่ผ่านเราเล่นขายไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปรอซื้อกลับนะครับบริเวณแนวรับแรกของวันนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญราคาไทยอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดพันเก้าร้อย นะครับ ในส่วนของแนวรับที่สองครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญราคาไทยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แนวรับที่สามครับอยู่ที่สองหมื่นโทษนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญครับราคาไทยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เรามาดูแนวรับสุดท้ายกันบ้างครับนี้มองลึกๆเลยนะสำหรับใครรอระยะยาวเลยครับ และหวังว่า หนึ่งพันแปดร้อย จะกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็ ใครจะตั้งไว้เล่นๆก็ได้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ราคาไทยน่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะฮะช่วงนี้เงินบาทแข็งนะครับ หากดิ่งไปทีเดียวนะครับก็แทบสุดเลยนะครับผมนะฮะ มาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับ ค่าเงินบาทจะเห็นว่าเรายังอยู่ในช่วง แนวโน้มที่ปรับตัวแข็งค่านะครับ นะแต่ว่ามันมีจังหวะ rebound อ่อนค่ามาบ้าง แต่ภาพรวมยังอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าโทษนะครับ แข็งค่าอยู่ฉะนั้นราคาทองแม้ปรับขึ้นไปสูงๆเราอาจจะไม่เห็นราคาทองที่สูงมากนักนะครับ นะครับ โอเคเนาะภาพรวมทางเทคนิคเราดูไปแล้วนะครับ แนวรับแนวต้านเราคำนวณให้แล้วนะครับ ใครดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวตีให้เผื่อใครถ่ายรูปนะครับ หรือแคปหน้าจอเนาะ นะครับ ก็จบในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคแล้วนะครับผมนะแต่ภาพรวมถ้าถูกประเมินในคืนนี้นะครับ ก็ นั่นแหละฮะโอกาสลงมีมากกว่านะครับผมเราอาจจะไปรอประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับผม นะฮะหลุดโซนนี้ไปครับก็ไปรอแนวรับอื่นได้เลยนะครับผมอย่าให้หลุดนะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญยืนไม่ได้นะครับ ก็ขาลงจะกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบในส่วนของบทวิเคราะห์ราคาทองช่วงบ่ายถึงภาคค่ำนะครับ และพบกันใหม่ครับกับรายการทันเทนลงทุนทองครับ สวัสดีครับ